สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะเนาะก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ นี่นะฮะ เอฟ ซี เจ้าดอกนะครับที่หลงป่าไปในวันนั้นเนาะ กลับมาเองนะครับพี่น้องนี่วันนั้นที่ไปป่ากับลุงนี้นะครับ ก็พลัดหลงไปนะฮะไปหาวันที่สองก็ไม่เจอนะครับพี่น้องในในที่สุดก็มันก็กลับมาถึงบ้าน มันหาอะไรเจออะไรลูก <laughs> น้ำขังเนาะที่หน้าบ้านนะครับเล่นน้ำหรือเปล่า เล่นน้ำนะครับพี่น้องเอออ่ะก็เมื่อคืนนะครับอ่าไปกรีดยางพารานะครับทั้งสองสวนเลยนะครับซึ่งช่วงในอะไรนะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเนาะสิบแปดนาฬิกานะในขณะที่ทำการกรีดนะครับมันเจออะไรนะในขณะที่ทำการกรีดนะฮะก็เกิดฟ้าร้องนะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับก็คิดว่ามันจะตกเนาะก็เลยทำการหยุดนะ <laughs> หยุดก่อนนะครับก็เลยกลับลงมานอนที่บ้านนะครับนะผมก็ขึ้นวิ่งขึ้นไปหยอดน้ำกรดนะที่ไร่ภูหลวงนะได้ครึ่งหนึ่งนะแล้วทีนี้ผมมองไปมองมาโอ้มันไม่ตกหรอกมันมันตกมันไปทางโน้นเนาะทางบ้านกกอกไปทางโน้นนะ เอฟ ซี ก็เลยลงมานอนอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ช่วงประมาณตีสามนะฮะผมก็ขึ้นไปกรีดยางพารานะที่ไร่ภูกระปาดนะครับพี่น้องจนสว่างเนาะนะก็กลับลงมานะก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะ เอฟ ซี เนาะอ่ะวันนี้นะครับก็รอนะฮะไปหยอดน้ำกรดนะฮะ เอฟ ซี ช่วงนั่นแหละเที่ยงเที่ยงนั่นแหละเพราะว่ากรีดเพิ่งเสร็จนะครับช่วงเช้าๆเนาะก็รอให้มันหยดก่อนนะครับอ่ะพี่น้องมาดูยางพารานะที่ผมนำมาเนาะวันนั้นนะครับก็ฟื้นตัวไวมากนะครับทุกท่านนี่สิบเอ็ดวันนะครับอ่าสิบเอ็ดวันก็ฟื้นตัวอ่าผมใส่ปุ๋ยนะฮะ เอฟ ซี อ่าผมใส่ปุ๋ยยูเรียหยอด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 ลงไปเนาะประมาณต้นละ สามสี่ เม็ดนะนี่ก็ดูสีสันมันนะ เอฟ ซี เนาะ ต้นนี้ก็เหลืองๆนะครับ ดูสีสันก็เขียวขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ ตรงนี้ยางแก่เนาะนี่มันเริ่มแก่แล้วนี่ตัวนี้เนาะ เดี๋ยว รอฝนตกให้มัน ดินเย็นกว่านี้ก่อนนะฮะค่อยนำไปปลูกเนาะก็จะคัดนะฮะ เอฟ ซี คัดเอาเฉพาะต้นที่มัน แบบนี้นะฮะ เอฟ ซี ใบแก่ๆแบบนี้นี่ถ้าใบ ไหนไหนใบอ่อนๆนี่ถ้าแบบนี้นี่ ไม่ไม่ไม่ปลูกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ไม่ปลูกเพราะว่า ใบมันยังอ่อนอยู่เนาะผมจะเลือก เฉพาะใบที่มันแก่ๆต้นที่มันแก่ๆนี่ อ่อนๆแบบนี้นี่เราเรา เราเอาไว้ก่อนนะครับนี่ใบอ่อนๆนี่ เราเอาไว้ก่อนนะครับ นี่โพธิตายนะฮะก็ผมคัดแยกออกมาแล้วนี่ มันก็มีตายบ้างนะฮะ อืม แม่ไปบอกเขาอีกหรอบอ
บอกอยู่เมื่อวานน่ะ
บอ นี่ครับ นี่ต้นที่ตายเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่พวกนี้ด้วยนะครับพี่น้องนี่ มันก็ตายนะฮะ เอฟ ซี นี่ตัวนี้มัน มันเหมือนจะตายนะผมก็แยกออกมาเนาะ นี่ครับ มันเป็นราดำนะฮะ เอฟ ซี นี่ ผมก็แยกออกมาไว้เนาะทุกท่าน ต้นไหนมันไม่สวยเนาะเผื่อมันตายนะฮะก็รอ เพราะว่าเขารับประกันอยู่เนาะ เขาว่าจะมาเปลี่ยนให้นะฮะตรงไหนต้นไหนที่มันตายก็แยกออกมา ไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้เนาะก็ขึ้นไปขุดหลุม นะอยู่ที่ไร่ภูหลวงนะตอนแรกผมว่าจะขึ้นไป นำเครื่องเนาะไปขุดให้นะลุงนิ่มบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง นะขุด ไปพักไปเนาะไม่ได้รีบนะ ขุดไปรอฝนไปนะครับ เด็ดออกเลย ใบเป็นแบบนี้เนาะ มันหนาเกินไปนะ เอฟ ซี ผมก็แยกออกมา ไว้ด้านนอกนะฮะนี่ใบอ่อนแบบนี้นี่ เราจะเพิ่งนำไปปลูกนะครับ หรือว่าใครที่มี สวนยางพาราเนาะมีประสบการณ์ก็แนะนำผมด้วยนะครับ นี่ครับใบแก่ๆแบบนี้ปลูกได้นะฮะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเตรียมจะ ออกยอดใหม่แล้วนี่เนาะ ส่วนยางที่ผมตัดนะครับ นี่ครับ อัน มันมีมันก็มีตายบ้างนะ เอฟ ซี เนาะ แต่บางบางอันก็แตกออกมาแล้วนี่ แตกออกมาแล้วแตกแตกออกมาแล้วนะฮะ นี่ครับพี่น้อง มาเริ่มแตกออกมาใหม่แล้วนี่ทุกท่าน ส่วนมากเนาะก็แตกออกมานะครับ ไม่ไม่รู้ว่าต้นที่มันตายนี่มันมันจะออกหรือเปล่าเนาะ ตายก็ทิ้งเนาะทุกท่านเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกไวมากนะครับนี่ ออกมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็ ดูสีสันเนาะดู สวยๆขึ้นมานะครับฟื้นตัว ไวมากเลยนะครับผม ก็ หนึ่งพัน ต้นนะฮะสำหรับสำหรับของผมเนาะ ของลุงนี้สองร้อยต้นนะไม่พอ นะครับไม่พออยู่แปดสิบห้าต้นนะแล้วก็ของแม่ยายอีกเนาะ ของแม่ยายนี่ น่าจะราวๆหกร้อยหรือเปล่านะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลงทุนนะ นะ เอฟ ซี ลงทุนครั้งเดียว นะครับปีนี้เนาะลงทุน นะ ปลูกยางดีกว่านะครับ เพราะว่าปลูกมันสำปะหลังที่ผม เรียนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะในหลายๆคลิปนะครับนะเพราะว่าพื้นที่บ้านของผมนี่ มันเป็นพื้นที่ลาดชัน นะครับยิ่งไถยิ่ง ดินก็ยิ่งหายนะครับ ปลูกยางซะเลยนะครับผม อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวรอขึ้นไปหยอดน้ำกรดนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ